สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับความเป็นมาและความเป็นไปของชีวิตของคุณในอีกหนึ่งสัปดาห์ มาดูว่ามีอะไรบ้างที่ควรเตรียมตัวและควรระวังในช่วงเวลานี้กันเลย ความเป็นมาและความเป็นไปของชีวิตชาวราศีกันย์ในอีกหนึ่งสัปดาห์ ราศีกันย์เป็นราศีแห่งนางฟ้า ซึ่งมีความปรารถนาที่จะสร้างความงดงามและสมบูรณ์แบบในชีวิต ดังนั้นภารกิจของนางฟ้าคือการพยายามเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและมลพิษให้พ้นไปจากชีวิตร่างกายและหัวใจ จึงต้องมีการค้นหาสิ่งที่จะเติมเต็มชีวิตให้บริสุทธิ์งดงามอยู่เสมอ ในด้านความเงินการร่วมหุ้นลงทุนกับมิตรสหายหรือคนรักคู่ครองหรือการเสี่ยงโชคเพื่อเก็งกำไรจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็ต้องระวังให้มาก เพราะมีเกณฑ์ที่เสี่ยงสูงที่จะเจออุปสรรคในการลงทุน หรือทำให้งานนั้นล้มเหลวได้ จึงต้องศึกษาและตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดก่อนการลงทุน ในด้านของการงานวันที่ สิบ จะเป็นวันที่ดีสำหรับการติดต่อและสัมพันธ์ ซึ่งจะช่วยให้งานและภารกิจสำเร็จตามที่คาดหวัง ถ้าคุณสมัครงานและไปสัมภาษณ์ก็จะมีโอกาสสูงขึ้น แต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ต้องระวังเรื่องเงินและความสัมพันธ์กับพนักงานลูกจ้างหรือคนสนิทอาจจะเกิดความเดือดร้อนและเสียหายได้ สำหรับความรักชาวราศีกันย์ควรไม่เปรียบเทียบคนรักคู่ครองกับไอดอลที่คุณชื่นชมศรัทธาควรไม่คอยจับผิดเขาเธอแม้แต่ความผิดเล็กๆจะช่วยให้สัมพันธ์รักอยู่ราบรื่นได้ถ้าคุณเป็นคนโสดการใช้สื่อออนไลน์อาจทำให้พบรักต่างวัยแต่ก่อนที่จะตกลงปลงใจควรพิจารณาให้รอบคอบเพราะอาจเจอคนขี้โรคที่ต้องการคนดูแลและรักษาพยาบาลแบบฟรี ในด้านครอบครัวควรระวังให้มากเป็นพิเศษในวันที่ เจ็ดถึงเก้า หลีกเลี่ยงการนำคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านพักที่อยู่อาศัยพีคุมให้ดีเพราะอาจนำเหตุอันตรายตามมา จึงต้องระวังให้มาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนดาวจันทร์ดับ อมาวสี จนเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนในเขตราศีกำเนิดของชาวราศีกันย์ ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าจากนี้ไปอีก หก เดือนคุณจะต้องใช้ทักษะและความรู้ของตนเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทนใดๆจะอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ถ้าคิดจะลงทุนหรือเริ่มงานใหม่ๆหรือขยายกิจการก็ควรศึกษาและตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดเพราะมีเกณฑ์เสี่ยงสูงที่จะเจออุปสรรค และนี่คือคำแนะนำสำหรับชาวราศีกันย์ในอีกหนึ่งสัปดาห์นี้ควรเตรียมตัวและระวังในด้านต่างๆจึงเป็นไปตามที่คาดหวังได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อนๆชาวราศีกันย์คิดว่าวันนี้มีความเป็นไปไหมครับค่ะมีความคิดเห็นอะไรไหมที่อยากจะแบ่งปันกับเพื่อนๆมาแบ่งปันในกลุ่มคอมเมนต์ด้านล่างนี้กันเลย